จับกุมเป็นตัวประกัน รัฐบาลเศรษฐาทวีสินยังคงประสบกับความล้มเหลวนะครับในการช่วยเหลือตัวประกัน ตัวประกันถูกจับกุมตัวไปจนถึงขณะนี้ ยี่สิบห้า รายแล้ว และยังไม่มีชะตากรรมว่าตัวประกันเหล่านั้นจะได้กลับประเทศไทย นี่คือ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจแน่นอนฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศรอบนี้ยังคงมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยอยู่ จะลุกลามไหมฮะปรากฏว่าประธานาธิบดีโจไบเดนก็สั่งสหรัฐอเมริกาถล่มเป้าหมายอิหร่านในซีเรีย แก้แค้นเหตุโจมตีกำลังของสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาปฏิบัติการโจมตีทางอากาศสองเที่ยวบินในซีเรียเล่นงานอิหร่านและกลุ่มต่างๆ ที่เป็นพันธมิตรกับเตหะรานนะครับจากการเปิดเผยของเพนตากอนเพื่อทำการตอบโต้เกี่ยวกับกรณีกำลังพลของสหรัฐอเมริกาถูกโจมตีในซีเรียและอิรักบ่อยครั้งในระยะหลัง นะครับรอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริการะบุในถ้อยแถลง ว่าการโจมตีครั้งนี้เล็งเป้าหมายเล่นงานศูนย์ฝึกแห่งหนึ่งใกล้ อันบูคามาและเซฟเฮาส์แห่งหนึ่งในเมือง มายาดีนนะครับพร้อมยืนยันว่าประธานาธิบดีโจไบเดนเป็นคนออกคำสั่งในการโจมตีดังกล่าว นะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเข้าไปรุกรานในซีเรีย ในขณะที่เยอรมนีก็เตรียมอัดงบประมาณช่วยเหลือกองกำลังของยูเครนนะครับ เพิ่มอีกราวเท่าตัวเป็น แปดพัน ล้านยูโรในปี สองพันยี่สิบสี่ รัฐบาลผสมนะครับของนายกรัฐมนตรีโอลาฟ ซอลนะครับแห่งเยอรมนีเห็นพ้องในหลักการที่จะมอบความช่วยเหลือด้านการทหารแก่ยูเครนเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว รวมเป็น แปดพัน ล้านยูโรหรือนะครับ สามแสนเจ็ดพัน ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับรอยเตอร์อ้างแหล่งข่าวในกรุง เบอร์ลินระบุว่าหากเสนอ หากข้อเสนอนี้ ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาที่พรรคร่วมรัฐบาลของซอลกุมอำเสียงข้างมาก จะทำให้เยอรมนีบรรลุเป้าหมายในการใช้จ่ายงบประมาณกลาโหม สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หรือสูงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ที่บรรดาสมาชิก องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ หรือ นาโต้ นะครับได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนก็เล็งใช้เวทีเอเปก โน้มน้าวให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับอเมริกัน ที่ปรึกษาทำเนียบขาวของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาต้องการที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพสหรัฐอเมริกาและจีนก่อนมีการพบปะหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ในการประชุมความร่วมมือเอเปกนะครับแปซิฟิก ที่นครซานฟรานซิสโกนะฮะ ในขณะที่นายพลสหรัฐอเมริกาเริ่มเปลี่ยนท่าที นะครับเห็นต่างชักสงสัยจีนอาจไม่ทำสงครามนะครับยืดเยื้อในไต้หวัน เจ้าที่ระดับสูงของกองทัพสหรัฐอเมริกาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแสดงความคิดเห็นว่าจีนต้องการรุกรานไต้หวันจริงหรือไม่ ลดระดับถ้อยคำแข็งกร้าวเกี่ยวกับความเสื่อมของสงครามที่ก่อความไม่สบายใจแก่นักลงทุนและประเทศอื่นๆในภูมิภาคแห่งนี้ ในขณะที่เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนกำลังเผชิญกับทหาร เหล่าบรรดานายพลของประเทศเขาเอง พลเอกวาเลรีนะครับซาลูสตีนะครับทำให้ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้โกรธกริ้ว เมื่อเขาบอกว่าสถานการณ์สงครามในยูเครนเวลานี้อยู่ในสภาวะชะงักงันเหมือนกับสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแต่อันที่จริงแล้วผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนรายนี้ยังคง ให้ภาพเปรียบเทียบแค่ครึ่งเดียว และอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือก็ถือว่า ในที่สุดแล้วภาพนิ่งๆดังกล่าวจะเปลี่ยนแปลงไปโดยเยอรมนีกลายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในสงครามคราวนี้ สืบเนื่องมาจากการขาดแคลนยุทธ สัมภาระนะครับและบทบาทของเยอรมนีนี่แหละที่ยูเครนกำลังแสดงอยู่ในตอนนี้ นะครับในขณะที่เกิดเหตุอุโมงค์ในรัฐอุตระนะครับในประเทศอินเดีย ถล่มสี่ถล่มนะฮะปรากฏว่ามีคนสี่คนงานสี่สิบคนนะครับก่อสร้างในอินเดียติดต่อกันเป็นเวลาสองวันร้องขอน้ำอาหารหนึ่งร้อยหกสิบกู้ภัยทำงานแข่งกับเวลาในการช่วยเหลือ สำนักข่าว เอ เอฟ พี กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าดินถล่มเช้ามืดทำให้อุโมงค์รัฐ อุตรตราขันที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างเกิดถล่มลงบางส่วน คนงานก่อสร้างอินเดียรวมสี่ร้อยชีวิตขอไปฮะรวมสี่สิบชีวิตติดอยู่ใน ย่างเข้าไปวันที่สอง ทีมกู้ภัยไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบคนได้เข้าทำการช่วยเหลือแข่งขันกับเวลา นะครับส่งออกซิเจนและน้ำอาหารเข้าไปด้านใน ในขณะที่หนุ่มจีนเครียดนะครับสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับอ้างหน้าเหลี่ยมจนเกินไป การสมัครงานและสัมภาษณ์งานให้ได้งานเท่าที่ทำนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายหนุ่มจีนรายหนึ่งรู้ซึ้งถึงความจริง ข้อนี้ดีว่าใครนะครับหลังถูกเจ้าที่ฝ่ายบุคคลของบริษัทสิบแห่งปฏิเสธ ไม่รับเข้าทำงาน แต่เห็นหน้าเป็นครั้งแรกนะฮะหลังจากที่เขามีลักษณะหน้าเหลี่ยมจนเกินไป สูญเสียข้อสงสัยฮะปรากฏว่าหน่วยรบพิเศษของสหรัฐอเมริกานะครับเสียชีวิต ห้า คนหลังฮอแบ็คฮอค เอ็ม เอช ซิก นะครับตกระหว่างซ้อมเติมเชื้อเพลิงกลางดึกในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าหน่วยรบพิเศษ ห้า นายเสียชีวิตระหว่างการฝึก ซ้อมนอกชายฝั่ง ไซปรัสนะครับในวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังฮอ เฮลิคอปเตอร์ Black Hawk นะครับ เอ็ม เอช หกสิบ ตกลงกลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนอกชายฝั่งไซปรัสระหว่างการฝึกซ้อมเติมเชื้อเพลิงเพนตากอนยืนยันเสียงเข้มการตกไม่ได้เกิดจากการเผชิญหน้ากับฝ่ายตรงข้ามนะครับแต่อย่างใด โกลาหลนะฮะริชีซูเน็กปลดฟ้าผ่านะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสายเหี่ยวเส้นด่าม็อบ หนุนปาเลสไตน์ตั้งแต่อดีตผู้นำ เดวิน ขอไปฮะเดวิดแมคคาที่นั่งรัฐมนตรีต่างประเทศ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่านายกรัฐมนตรีอังกฤษ ริชีซูนิกนะครับสั่งปลดรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทยสายเหี่ยวเซอร่าเบอร์เวอร์แมนนะครับ เส้นการแสดงความคิดเห็นการประท้วงเพื่อปาเลสไตน์ ว่าเป็นมาร์ชแห่งความเกลียดชัง ปรับครม.ลอนดอนใหม่เรียกเสียงฮือฮาอดีตผู้นำ เดวิน คาเมรอนนะฮะ คนนำอังกฤษสู่โพ เบร็กซิต กลับสู่การเมืองขึ้นเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษคนใหม่ รับสถานการณ์ร้อนวิกฤตอิสราเอลปาเลสไตน์ นะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็ปรากฏว่าอิสราเอลก็มีการส่งรถถังจ่อหน้าโรงพยาบาลนะครับ หลักในกาซาซิตี้ทางตะวันออกกลางเดือดนะครับกังวลสงครามจะลุกลามไปนอกฉนวนกาซา อิสราเอลเอารถถังมาจอดคุมเชิงบริเวณประตูโรงพยาบาลหลัก ของกาซาซิตี้ซึ่งกลายเป็นเป้าหมายหลักในการต่อสู้ระหว่างทหาร รัฐยิวกับพวกนักรบฮามาส เพื่อเข้าทำการควบคุมพื้นที่ นอกเหนือของฉนวนกาซาขณะเดียวกันก็มีความกังวลยิ่งขึ้นว่าสงครามอาจจะลามนอกฉนวนกาซา หลังเกิดเหตุปะทุรุนแรงขึ้น บริเวณชายแดนด้านเหนือของอิสราเอลติดกับเลบานอนนะครับ และอเมริกันโจมตีทางอากาศใส่ที่มั่นของกลุ่มติดอาวุธที่มีสายสัมพันธ์กับอิหร่านในซีเรียโดยบอกว่าเมื่อเอาคืน นะฮะ โดยบอกว่าเพื่อเอาคืนที่เล่นงานสหรัฐอเมริกามาหลายหนแล้ว สถานการณ์จนถึงขณะนี้นะครับที่เกิดขึ้นในซีเรีย ซีเรียคงจะชัดเจนความพ่ายแพ้กำลังเกิดขึ้นไปทุกวินาทีในพลของ ยูเครนก็เริ่มออกมายอมรับว่าสถานการณ์ของตัวเองกำลังเหมือนเยอรมันฮะที่กำลังพ่ายแพ้ สงครามในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับเขาก็มองว่าตอนนี้สถานการณ์กำลังเงียบสงัดนะครับและมีโอกาสที่ยูเครนจะพ่ายแพ้สงครามมากเลยทีเดียว ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเหตุการณ์การเจรจาระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับและ ประธานาธิบดีโจไบเดนนะฮะซึ่งโจไบเดนก็พยายามที่จะเชิญสีจิ้นผิงให้มาทำการเจรจาหลายต่อหลายครั้งหลังจากที่สหรัฐอเมริกานะครับทำการกีดกันทางการค้า และส่งผลทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกานั้นตกต่ำอย่างต่อเนื่องรอบนี้การประชุมเอเปกนะครับทั้งสองฝ่ายก็จะมีการเจรจากันซึ่งการเจรจาคงเกี่ยวข้องกับเรื่องเซมิคอนดักเตอร์และการกีดกันทางการค้าต่างๆที่สหรัฐอเมริกา พยายามคว่ำบาตรเล่นงานกดดันจีนแต่ยิ่งกดดันเท่าไหร่นะครับส่งผลทำให้จีนนั้นเกิดความเข้มแข็งมากขึ้นเหตุการณ์ในอิสราเอล ที่เกี่ยวข้องกับคนไทยนะครับสถานการณ์อิสราเอลยังคงลุกลามใหญ่โตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับลามไปสหรัฐอเมริกา นำเรือรบนะครับเข้าทำการโจมตีสนามบินในซีเรีย เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและศูนย์ฝึกนะครับของทางฝั่งซีเรียสหรัฐอเมริกาใช้สิทธินอกอาณาเขตทำการยิงถล่มนะครับทหารของซีเรียแบบเปิดเผย นะครับใช้การรุกรานแบบเปิดเผยที่สำคัญนะครับเหตุการณ์ขณะนี้ในอิสราเอลคนไทยที่ถูกจับกุมเป็นตัวประกัน รัฐบาลเศรษฐาทวีสินยังคงประสบกับความล้มเหลวนะครับในการช่วยเหลือตัวประกัน ตัวประกันถูกจับกุมตัวไปจนถึงขณะนี้ ยี่สิบห้า รายแล้วและยังไม่มีชะตากรรมว่าตัวประกันเหล่านั้นจะได้กลับประเทศไทยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของ เราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอศูนย์เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน